สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องTistJung Channel นะคะ แล้วก็
อีหมูพี่
What do you want to see?
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปถนนคนเดินจังหวัดอุดรครับ
ซึ่งไม่เคยไปเลยนะคะแต่ว่าในคิดว่าถนนคนเดินมันก็ต้องออกแนวแบบตลาดนั่นแหละ
แนนไม่เคยไป
เหมือนตลาดเลียบด่วนในกรุงเทพอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
ก็ถนนคนเดินนะมันจะปิดถนนของอุดรจะปิดถนนสายหลักในอุดรเนี่ย
อืม
เขาจะปิดไปเลยเป็นสี่แยกอ่ะเขาปิดไปเลยยาวมากจะมีทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ ตอนบ่าย 3ขึ้นไปถึง 3-4 ทุ่มเลย
โอเคก็เราไปดูกันวันนี้เจ๊แนนเลี้ยงเองจ้า เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิแล้วเราก็ ล้างมือแล้วก็เช็คว่าเราฉีดวัคซีนครบหรือยังนะคะ สามารถเดินเข้ามาในนี้ได้
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นประมาณนี้โล่งมากคนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ
Lost on the freeway. This must be LA. Tired and lonely, with no real place to stay. Is this the future? And where I'm gonna be? Last night it hit me when I had this crazy dream. I'm waking up in your house on a
พอตรงมานะคะ มันก็จะมีแยกให้เราเลือกว่าเราจะไปทางซ้าย หรือไปทางขวา
And it's something funny, you and me. You were intriguing, just looking at a magazine.
อะไรนะ
คนจะผอมมันอยู่ที่ใจ
ไม่ใช่การออกกำลังกาย
ไม่ใช่การออกกำลังกาย
ไม่ใช่เกี่ยวกับการกิน
แน่ลองถามพี่ดิว่าออกกำลังกายวันไหนดีที่สุด
ออกวันไหนที่สุด
วันหลังค่อยออกวันเนี้ย
พี่เปล่า
Said you don't have to be alone. I don't have a crystal ball. There's no way that I could have known I'd be waking up in your house on On a San Francisco street, we
นี่
อะไร
เคยกินโค้กวุ้นนะเปล่า
ไม่เคยอ่ะ เป็นไงวะ
เนี่ยโค้กวุ้น
เนี่ยเหรอ
ใช่
แต่ว่ามันจะอ้วนนะอ้วน
มันจะเป็น น้ำโค้กที่มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนึกออกปะเกล็ดน้ำแข็งมันจะเป็นคล้ายๆน้ำแข็งใสถ้วยน้ำแข็งใสเป็นอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันก็จะเป็นเกล็ดๆใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นถุง
อ๋อเหรอ
เป็นถุงแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งแบบเขาเรียกว่าไงอะ ที่มันเป็นเกล็ดๆอะ
อยากกินเหรอ แต่ว่ามันจะอ้วนนะ
ให้กินมั้ยล่ะ
มันอ้วนอ่ะดิ
ให้กินมั้ยล่ะ
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาก็ไม่กิน
แถวนี้หอมจังเลยหอมอะไรอ่ะ อ๋อ หอมน้ำหอม หอมมาก
อาหารจะอยู่ซอยที่เรามาเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นอาหารแต่ถ้าเกิดตรงมาสุดเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาหารแล้ว
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
เป็นทั่วไป
โอเค มีต้นไม้ด้วย หมดแล้วมั้งพี่
ไป
ป่ะ
อ้อมแล้วก็ไปด้านนู้นกัน
โอเค
เผื่อมีอะไรกิน
กลับไปสวดมนต์
We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky.
อันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าถนนคนเดินวันเนี้ย เหมือนเป็นอาทิตย์แรกของปีแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็ปีใหม่เนาะอาทิตย์นี้เขาพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้าเขาก็กลัวโควิดกันเขาก็เลยมาเปิดน้อย
อ๋อ จริงๆมันเยอะกว่านี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้มีแค่ 10% นะคิดว่า
อ๋อ ตรงนี้คือสวนสีเมือง
สวนเขาเรียกว่าทุ่งศรีเมืองนะถ้าเกิดว่าคนอุดรจะเรียกว่าทุ่งศรีเมือง
เอ้ยแล้วที่เขางานทุ่งสีเมืองใช่ตรงนี้ป่ะ
ก็ตรงนี้ที่เรามากัน
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราอะ ไปเจอกัน
ไปเจอกันอะไรเราจะปิดรายการแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ปิดรายการจะปิดคลิป
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนอีกก็จะมาบอกอีกทีนึงนะคะ
เรามาคอยติดตามกันนะครับกับช่องพีหมูพี
และแนนติด เอ้ย TistJung Channel ว้ายสมองไปหมดแล้ว บ๊ายบาย
We going home. No pain will last for.